จับไอ้โจช่วยโจโจมาเล่นโจโซ่โซ่โจ
รถผมดับแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
โจโซ่โจโซ่
กดจีกดจี
ซ้ำดิเควเควไปซ้ำดิเควซ้ำดิ
เฮ้ยเอาแลมโบขาวดิเอาแลมโบขาวดิเอาแลมโบแลมโบขาวดิ
ตรงในโลตรงในโล
ซ้ำก่อนได้ป่ะ
ดับแล้วดับแตกแล้วดับแตกแล้วจะดับจะดับจะดับดับแน่ดับแน่ดับแน่
ต้องอีกหนึ่งมันต้องอีกหนึ่งมันต้องอีกหนึ่ง
พังแล้วแลมโบขาวพัง
กูกูขี่เลยไหมเอ้ยลงไอ้ไอ้ไม้ไม้ลงไม้แรกไม้แรกไม้แรก
ไอ้คนเสกออก
ลงลงลงแล้วโบขาวลงเลย
ไป
เอ้ยจะไปยิงรถลงไปยิงรถลงตัวตก
เราลงแยกกันเนี่ย
ตรงนี้มาตรงนี้ไอ้เหี้ยไอ้มันลง
แยกฮัลโหลใจเย็น
มึงแยกลงไอ้เหี้ย
มันสิบ
ไอ้มึงโฟกัสตรงกูกูตกอยู่เห็นไหม
ที่สุดอะมึงมึงมึง
เทลลงไอเทลลงไอเทลลง
กูรอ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 
กลางเดี๋ยวเพื่อนลงตรงนู้นเยอะมากเลยเทล
ได้แล้วโมได้พี่เทลเกือบขาด
ไอ้เทลไม้อยู่ตรงนี้หมดเลย
เพื่อนลงตรงนู้นเยอะไอ้เทล
เราไปเทลขึ้นมาเราไปเทลขึ้นมา
เราให้เทลขึ้นมาแล้วไปขึ้นมาตรงนี้
ก็ลุงจับกูเยอะมากเลย
เทลเทล
ปืนปืนมันอยู่ฝั่งฝั่งมะเขือเทศ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ารับถ้ารับไม่ได้ให้เขายิงแบบนี้ไปก่อนไปยิงตรงนู้นให้เพื่อนเฮ้ยไปยิงตรงนู้นให้เพื่อน
ไปไปยิงเลย
ไปยิงตรงนี้ให้เพื่อน ให้เทลวิ่งไปเรื่อยๆให้เทลวิ่งไปเรื่อยๆไปยิงตรงนู้นให้เพื่อนไปยิงตรงนู้นให้เพื่อน
เข้าวงเหมือนเดิมมามามาชนแล้วเข้าวงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือน
ไอเทลวิ่งไปเรื่อยๆเทลวิ่งไปเรื่อย
ยิงให้เพื่อนยิงให้เพื่อนยิงในไฟให้เพื่อนยิงในไฟให้เพื่อน
พี่พี่โจมันลิงผมนะ
เทลเทลเทลแล้วกูซ้ายมือไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะโนจะหมดไอ้เหี้ยมันเบิร์น
ไม่เป็นไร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 
เข้าวงไม่ไหวเข้าวงไปไม่ไหวเข้า
มึงไปยิงตรงเอ้ยโหลยิงตรงนู้นให้เพื่อนยิงตรงนู้นให้เพื่อน
คนนึงฉบเลี้ยงกูเข้าไฟหน่อยกูจะถึงแล้ว
เอ้ยเทลเดี๋ยวกู มามาเอามึงหลบไหมอะ อย่าหลบดิ
ดีกว่าศพมาด้วย
ไปประมูลตกในวงประมูลตกในวงก็อย่าชนเกิน
เอามาจุ่มตรงศพกูนะ จุ่มคนนึงตรง
ประมูลเอาหน่อยเอาหน่อยประมูลตกในวง
เดี๋ยวไปไปไปเลยไปเลยไปเลยเทล
ตกในวงอีโมตกในวง
เฮ้ยโหลเพื่อนเพื่อนยิงยิงยิงไฟให้เพื่อนไปก่อนนะยิงไฟให้เพื่อนไปก่อนนะอย่าเพิ่งตกนะอย่าเพิ่งตกนะมันไล่จับ
เข้าวงยิงไฟให้เพื่อนชนเข้าวง
ดากูโดนสามอยู่
ฮัลโหลไม่ไม่กูช่วยไม่ได้เทล
เข้าวง
มันไล่จับกูมันไล่จับกู
ช่วยพี่เทลหน่อยช่วยพี่เทลข้างๆหน่อยช่วยพี่เทลข้างๆหน่อย
ยิงยิงตักกูหน่อยกูโดนลุมซ้ำ
ไปก่อนแล้ว
เทลเราลุมซ้ำช่วยพี่เทลหน่อยเฮ้ยเราแยกกัน
ไปแล้วกูจะถึงไฟแล้ว
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่เทลวิ่งเข้าไปเลย
ไปแล้วไอ้เหี้ยเอาละ
ยิงหน่อยยิงหน่อยดิโอ้ยใครไม่ใครยิงเลยหรอปืนวงไฟ
ใจเย็น
เฮ้ยเหี้ยมึงโง่เหี้ยอะไรกัน
เลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยง
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นใจเย็น
หลังบ้านเขาเห็นบ้านหลังบ้านเขาปืนเขายิงฟรีเห็นปะ
เลี้ยงเลี้ยงไปเลี้ยง
ไม่มีดมีดมึงบัมรถหน่อยมีดน่ะมีดมึงบัมรถก่อน คนเล่นมีดน่ะบัมรถอย่างเดียวเลยบัมรถไปก่อน
ขึ้นยังเฮีย อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เพื่อนหน่อยเพื่อนหายหนึ่งเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหาย
ไอ้ไอ้มาร์คไอ้มาร์คหลัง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 
เพื่อนหน่อย
ฮัลโหลปืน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 ไล่ยิงหน่อยปืนไล่ยิงหน่อย
อาแปด
ลงมาเลยเซนมี่ลงมาเลยเซนมี่ลงมา
หลังหลังหลังบ้านเขาหลังบ้านเขา
พี่ลงเลยเซนมี่จุ่มเลย
เพื่อนหน่อย
จุ่มเลย เขาสั่งทับกูเขาสั่งทับกูเขาสั่งเซนมี่เหมือนกัน
กูกูซ้ำอยู่เบกูซ้ำ
ฮัลโหลปืนปืนไล่ยิงปืนไล่ยิงหน่อยปืนไล่ยิงกลางไฟปืนไล่ยิงกลางไฟหน่อย
เซนมี่ลงเลยเซนมี่ลง
ปืนไล่ยิงกลางไฟหน่อยปืนไล่ยิงกลางไฟหน่อย
เซนมีลงเลย
ปืนปืนยิงกลางไฟหน่อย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 
โอ้เล่นยากมากเลยเจอโอเคดี รถจับเลยเลย
ค่อยๆเล่นใจ
เย็นใจเย็นมึงตัวล่อมึงตัวล่อ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ลุก
ปืนยิงกลางไฟหน่อยปืนยิงกลางไฟหน่อยปืนยิงกลางไฟเหมือนเดิมปืนยิงกลางไฟเหมือนเดิมปืนยิงไปก่อนปืนยิงไปก่อนอย่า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 พยายามตก
ซ้ำอยู่เพื่อนซ้ำอยู่เพื่อนซ้ำอยู่
เราซ้ำอยู่ฮัลโหลเซมี่เซมี่เซมี่ลงนี่
เอาเซมี่ลงหน่อยเซมี่ลงหน่อย
เพื่อนหน่อยข้าได้เปลี่ยนปืนเลย
เฮ้ยกลางไฟต้องเล่นเองก่อนนะกลางไฟต้องเล่นกันเองก่อนนะ
สามห้าสาม
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเอาเพื่อนหน่อย
โอ้ยสามคัน มาวะ
ข้าได้เปลี่ยนปืนเลยข้าได้เปลี่ยนปืนเลย
กลางไฟเล่นกันเองก่อนนะกลางไฟเล่นฮัลโหลปืนปืนปืนขึ้นไม่ช่วยปืนคือคือขึ้นไม่ช่วยยิงหน่อย
หาเพื่อนอีกดิเพื่อนเพื่อนเพื่อนหายเพื่อนหาเพื่อนเพื่อนดี
หลังหลังระวังหลัง
ไม่เป็นไรฆ่าไปก่อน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 
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนชุบ
ฮัลโหลปืนปืนไล่ยิงก่อนปืนไล่ยิงก่อนปืนไล่ยิงกลางไฟให้เพื่อนก่อนกลางไฟเป็นไงบ้างวะเพื่อนกลางกลางไฟยี่สิบห้าคนปืนปืนจับปืนหน่อยปืนจับปืนปืนจับปืนหน่อยปืนปืน ปืนไล่ชนเลยปืนไล่ชนเลยปืนปืนไล่ชนเลยปืนไล่ชนเลย
ถือศพเปลี่ยนปืนดาไปบ้านเขา
อาแปดมาอาแปดมาเติม
ถือศพเปลี่ยนปืนดาไปบ้านเขา
จุ้งจุ้งกลับไปจุ้ง
แบ็คแบ็คไล่ชนหน่อยแบ็คไล่ชนปืนไล่ชนหน่อยปืนไล่ชนหน่อย
ไปดันไปดันไปไปเอาศพเพื่อนไปเอาศพเพื่อนอดัมอดัมมึงมีวงมึงมาเล่นไม้ทำไมเนี่ย
โดนรถโดนรถโดน
เฮ้ยฮัลโหลโหลโหลกลับมาไล่ยิงปืนปืนปืนยิงไฟหน่อยปืนยิงไฟหน่อยกลับมาช่วยยิงไฟหน่อย
ดันมามึงจะ
ดันมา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 ฝั่งเสาแดงดันมาฝั่งเสาแดง ดันมาฝั่งเสาแดงเหรอ
ตบหมดเลยตบหมดเลยตามมาเลยตามมาเลย
เอ้ยชุบนี่
เล่นตอนนี้เล่นตอนนี้ไอ้ขิงไอ้ขิงบอกเพื่อนมาเล่นตรงมึงขิงขิงบอกเพื่อนเล่นตรงมึงตะโกนเลย เทวเทว
พี่ไปเอาศพนี้พี่ไปเอาศพนี้ ตามบ้านเขา
เอาเขาวิ่งมาเอาศพเพื่อนหน่อย
ยิงแล้ว ปืนปืนยิงกลางไฟหน่อยปืนยิงกลางไฟหน่อยปืนยิงกลางไฟหน่อยปืนปืนปืน
เพื่อนเราดิ
เหี้ยมันชนเองมันชน
ถือศพเพื่อนเราอ่ะ
ปืนจับปืนเลยปืนจับปืนเลยปืนจับปืนปืนจับ
ยิงตัวถือศพเพื่อนเราดินวดนวดในพังนี่นาโนอ่ะมันใส่นาโน
เฮ้ย
แล้วแล้ว
ปันนาโนไปต่อกันด้วยปันนาโนไปต่อกันด้วย
เอาฟรีหลังบ้านเขา
ฮัลโหลปืนเราจับปืนหน่อยปืนเราจับปืนหน่อยไอ้อดัมมึงมึงมาหาขึ้นรถเพื่อนดิขึ้นรถกูก็ได้
ทำนัก
แป๊บนึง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 
เอาต่อยเด็กดิเอาต่อยเด็กดิ
พี่เบ
วิ่งออกไปเดี๋ยววิ่งออกไป
ยิงตรงไปยิงไฟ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 
ฮัลโหลกูตกวงนอก
ดัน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 มาเอาศพเพื่อน
ไฟวงนอก
มันลงหมดแล้วมันลงหมดแล้ว
เอาศพเพื่อนหน่อยศพเพื่อนหน่อยโดนตามนะโดนตามหลังบ้านเขา
ยิงไฟยิงไฟยิงไฟเพื่อนหน่อยยิงไฟเพื่อนหน่อย
ซ้ำหลังบ้านนะ
เล่นกูหน่อยค่ะกูหน่อย
ยิงเลี้ยงเพื่อนด้วยยิงเลี้ยงเพื่อนด้วยเพื่อนโดนเพื่อนโดนเกี่ยวด้านหลังเห็นเปล่า
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ยิงไฟยิงไฟอย่างเดียวเลยปืนยิงไฟปืนปืนโอ้โหปืนยิงไฟอย่างเดียวเลยยิงไฟอย่างเดียวเลย
ยิงไฟเลยยิงไฟ
เฮ้ยใครมีชุบอลก็ชุบอลเลย
เพื่อนหน่อย ชุบออหน่อยเพื่อน
ยิงไฟอย่างเดียวเลยยิงไฟอย่างเดียวยิง ไฟอย่างเดียวยิงไฟอย่างเดียว
ไม่ได้ลุกเลยไม่ได้ลุกเลย
ซ้ำอยู่หลังบ้านนะโดนซ้ำอยู่หลังบ้านนะ
ยิงไฟอย่างเดียวเลยปืนเราไปไหนหมดวะปืนเราตกตายห่า
ยังอยู่กูยังอยู่เลย
ยิงยิง
ตกนะกูตกนะขึ้นรถพี่เก้าขึ้นรถพี่เก้าพี่เก้าข้างหลังพี่เก้าพี่เก้า
โอ้ยนาโนกูแตก
เฮ้ยดันขึ้นมาได้ป่ะดันขึ้นมาเอาศพเพื่อนได้ป่ะ
ยิงยิงข้างหลังหน่อยได้ไหม
หน้าจอกูพับ
ยิงยิงในไฟให้หน่อย
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
ไฟเหลือสิบสามแล้วถอยเลยถอยเลยลุงถอยเลยไม่ไม่ไม่
ออกเลยออกเลย
ออกเลยออกเลยออกเลย
ออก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 
ไม่เว้ยไอ้เหี้ยอันนี้เกินเดี๋ยวเราค่อยออกเลยออกเลย
จัดไม่ช่วยนะ
ออกเลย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 อย่าออกเอ้ยอย่าอย่าอย่าโดนอีกนะออกเลยออกเลยออกเลย
แต่ว่าคือแล้วแท้
ไม่ไม่ดึงศพออกมามันไม่มีมุม
เยอะอะไรวะ
คิดคิดนั้นเกินไม่
ไอ้ก้าวตายปะไอ้ก้าวไอ้ก้าวไม่ตายนี่หว่า
กลับมาแล้วกูกลับมาแล้ว
มีใครไม่ไม่ปืนปืนเรามีใครตกปะ
ไม่ตกนะ
ไม่ไม่
ไม่ไม่ยังอยู่ยิงจัดเลยบ้านมัน
แต่ว่ากูหารถขึ้นได้
ผมเราขึ้นได้เหมือนกัน
กูไม่ตกหรอกแต่กูโดนระเบิด
เราเราไม่ได้ดู อี พี ดีเว้ยว่า อี พี มันหายเว้ยเฮียมันขึ้นรถได้อะไอ้สัตว์แต่แบบเล่นเล่นกันอยู่อะ
ไม่กูยิงตัวไอ้นี่แล้วกูเบิร์นกระบอกเดียวไม่พอตัวที่ถือศพเพื่อนมันอะเพื่อน
ผมอะผมเข้าไปปุ๊บโดนสามคันเข้าไปปุ๊บโดนสามคันออกต้องขับออกขับออกอย่างเดียวขับโจบยิงอะ
กูโดนกูพอกันกูโดนสามคันแบบชนจะพัง
ไม่กูฟรีกูฟรีมากเลยแต่มันยิงไม่พอกระบอกเดียวมันถือศพเพื่อนมาเรื่อยๆอะ
ในไฟในไฟต้องพยุงกันด้วยไงเมื่อกี้ไม่ได้เลยในไฟมันไม่ได้เล่นคอกระปืน
รอดรอดหมดเลยใช่ปะ
ไม่ดันมาแล้วเว้ยแต่ดันไม่สุดไอ้เหี้ยมันมีคนอยู่ตรงกลาง
เยอะอย่างน้อยอะเพื่อน
เอ้ยในวอลเก้าคนคือรอดทุกคนใช่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
รอดรอด
เล่นพร้อมกัน
บอสรอดไหมครับ
ไอ้อดัมมันตกได้ไงวะน่ารถพังน่าจะรถพังปะกูบอกแล้วระวังเรื่องชนโดนชนเข้า ยู เอ็ม พี แม่งไม่ฟังอีกอะ
ไม่ไอ้พวกอีโวเข้าช้าได้เลยเว้ยไอ้เหี้ย
เออกูบอกกูบอกมันไปแล้วว่าเข้าช้าได้เลยกูบอกหมดละ
ไม่โดน
ดักฝั่งเดียวกันไปดักฝั่งเดียวกันไปไอ้เหี้ย
ไม่ผมผมผมว่า
ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะ
ไปฝั่งติ๊กติ๊กเวลาลุงฝั่งติ๊กติ๊กน่าจะง่ายกว่า
มันเหินออกนะมันเหินออก
ไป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 ดักสะพานเหล็กดีกว่ากูว่าไปไปไปเดี๋ยว
ที่ที่มันเหินมาเวลาที่มันเหินมา
ถ้าเล่นก็เล่นด้วยกันอ่ะเล่นกันเล่นด้วยกันเก้าคนอ่ะ
สะพานเหล็กสะพานเหล็กไปเดี๋ยวรอฝั่งเดียวกันเลยไล่ไล่ทีละทีละชุดเลย
มาเดี๋ยว
ตลอดได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตำรวจได้อยู่
ซ่อมนาโนเติมกระสุนให้พร้อมเลย
นาโนเหลือสามหกว่ะได้อยู่เนี่ย
เหลือห้าสิบได้อยู่เล่นไปเถอะเรียบร้อยบอลหลับ
ว่ะแม่งแม่งกูจะไปเบลนแม่งกูจะไปเบลนก่อนกูจะไปกล่องซ่อมก่อนทั้งนั้นอ่ะ
ไม่มึงก็หยิบกล่องซ่อมมาในตัวเลยตอนนี้รีบทำ
เนี่ยกูจะรีบไป
เลยมันยังไม่อุ้ม
ไม่ไม่เจอไอ้เขาเขาตรงข้ามสะพานเหล็กนะรอรอเดี๋ยวดักแม่งนะ
เดี๋ยวเขาไปหยิบกล่องซ่อม
ผมอยู่แล้วผมอยู่แล้ว
เอาหอแล้วหอแล้วหอแล้ว
กูอยู่แล้วนะเขา
ผมกำลังกลับไปลุงไม่ผมพาผมพารถทะเลทรายกำลังกลับไป
เดี๋ยวกูช่วยเล่นก่อนชุดนึงก็ได้
มันต้องรีนาโนเว้ยมันต้องรีนาโนเชื่อกูเลย
มันไม่มีนาโนกันนะ
ดึงเข้าบ้านเยอะ
เกี่ยวได้นะตัวอีโวน่าจะไม่ได้อุ้มนะฝั่งมันอะระวัง
มันออกมาแล้วคันนึงเห็นปะ
รอรอรอหลังๆหน่อยรอหลังๆเดี๋ยวโดนเดี๋ยวเราโดน
เกี่ยวเกี่ยวล้อเกี่ยว
เอาแล้วบอกผมถึงแล้ว